สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอวิธีการทำซาโมซ่าไก่นะครับก็จะเป็นเมนูทางแบบว่าไปทางอินเดียนิดนึงถ้าให้นึกถึงอาหารที่ใกล้เคียงก็คงจะหนีไม่พ้นพวกกะหรี่พับนะครับก็ อันนี้ก็เป็นความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะแต่ผมก็ปรับให้ค่อนข้าง เข้ากับบ้านเราให้ได้มากที่สุดเนาะไหนจะพวกเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆนะให้ ใครๆก็เข้าครัวนะใช่ไหมก็จะไม่ยากเกินไปนะเอาเป็นว่าเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับ ซาโมซ่าไก่วันนี้นะครับก็จะมีแป้งนะฮะเป็นแป้งแผ่นแป้งที่วันนี้ผมใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะนะเพื่อความง่ายสะดวกสบายส่วนของแท้ดั้งเดิมเขาเนี่ยเขาก็จะต้องมีมาปั้นแป้งมา คลึงแป้งนะฮะก็คล้ายๆพวกกะหรี่พับนั่นแหละต้องมานั่งปั้นใหม่นะวันนี้ผมเลือกเอาวิธีที่แสนง่ายให้ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นไข่ขาวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไว้ใช้เป็นกาวนะแบบแปะเจ้าแป้งนี่แหละให้มันติดกันอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายแล้วก็ อาจาดครับไอตัวแตงกวาพริกชี้ฟ้านะครับจะเอาสีแดงเขียวหรือว่าเหลืองส้มอันนี้ก็ได้เนาะแล้วก็แตงกวาหอมแดงครับก็จะเป็น3อย่างนี้นะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น มันฝรั่งครับต้มแล้วก็หั่นเต๋าเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีผักชีสับด้วยอันนี้ ใส่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นผมก็จะวางไว้ที่เดียวกันเลยเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น หอมหัวใหญ่ครับหั่นเต๋าเล็กเหมือนกันเอาเท่าที่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปห่ออยู่ดีไม่จำเป็นว่าจะต้องสวยงามนะครับอันนี้ก็เป็นแครอทนะครับหั่นเต๋าเล็ก อันนี้จะเป็นผงกะหรี่ครับผงยี่หร่าแล้วก็ ผงมาซาล่าครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็มี กระทะแพนนะครับ เหมือนจะร้อนไปนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ผมก็จะ ใส่หัวหอมลงไปผัดเลย นะครับด้วยความรวดเร็ว ตามด้วยเนื้อไก่เลยไม่รอช้านะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำลงไปเนี่ยใส่ ผงต่างๆลงไปได้เลยนะครับ ถ้าทางบ้านไม่มีเป็นผงเนี่ยอย่างไอ้พวกยี่หร่าที่เป็นเม็ดๆเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับยิ่งหอมเลยใส่ไปทั้งเม็ดนี่แหละได้เลยนะครับไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปบดก็ได้ ผัดให้เขาหอมนิดนึง ปรับเป็นไฟแรงเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้แหละต้องรีบยีนะครับไม่งั้นไก่มันจะเป็นก้อน มันจะไม่เฟี้ยว เดี๋ยวถ้ากลัวมันจะติดเป็นก้อนจริงๆเนี่ย ใส่น้ำไปนิดนึงครับ แล้วก็ผัดให้งวดแค่นั้นเองอันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆ แต่ถ้าไม่ใส่น้ำเลยผมว่าน่าจะอร่อยกว่า แครอทเลยครับเพราะว่า ผมใช้แครอทดิบเนาะ บังเอิญว่าจะต้องใช้แครอทแค่ นิดเดียวแล้วก็ มันเป็นเต๋าเล็กอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลวกก่อนนะสุกง่ายว่าง่ายนะฮะ ส่วน สูตรแท้ของทางอินเดียเลยเนี่ยก็จะมีพวก เครื่องเทศแปลกๆมากกว่านี้สัก หนึ่งหรือสองอย่างเนี่ยแหละนะครับแล้วก็จะมีพวก พีนัทถั่วลันเตาอะไรอย่างงี้บ้างแปลกๆเข้ามาเนาะเราก็จะทำแป้งเองนะครับ แต่ของบ้านเราเนี่ยเรามาทำแบบของบ้านเราดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีน้ำอาจาดด้วยใช่ไหมจะได้ถูกปากทางบ้าน ส่วนการปรุงรสเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่ใช่บ้านเราส่วนใหญ่ก็ใช้เกลือซะส่วนใหญ่นะครับ อาหารฝรั่งอาหารอินเดียเนาะ ส่วนถ้าเกิดกลัวว่ามันจะจืดใช่ไหมก็ ตัดไปด้วยน้ำตาลสักนิดนึงได้นะครับไม่ผิด พอทุกอย่างเริ่มจะสุกเนี่ย ไอ้มันฝรั่งเนี่ยมันเละง่ายนะครับยิ่งเราไป ต้มมาก่อนแล้วด้วยเนี่ย เอาไปผัดตั้งแต่แรกมันจะเละหมดนะครับแล้วแต่อีกทีหนึ่งว่าทางบ้านชอบกินแบบว่า เละๆหน่อยก็ใส่ไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้แต่ถ้าเกิด ชอบกินแบบว่าให้มันมีไปกัดนิดนึงเนี่ยก็เนี่ยใส่ทีหลังเลยนะครับ ใช้ได้เลย ผมว่าสีมันยังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ ขอจัดอีกนิดนึงเนาะ ผมชอบมากเลยเครื่องเทศ เดี๋ยวแอบไปเพิ่มอีกทีดีกว่า ตอนนี้ผมจะต่อด้วยนี่เลย มันฝรั่งต้มนะครับกับ ผักชีสับไม่ต้องละเอียดนะฮะสับหยาบๆเขาเรียก หรี่ไฟลงนิดนึงแต่ไม่ต้องเบานะครับ เพราะผมคิดว่าผมจะเพิ่มเครื่องเทศสักหน่อย มันอร่อยดี เท่านั้นเอง นะน้อยเดี๋ยวไม่อร่อยนะ ไม่ถึงเครื่อง เห็นไหมสีก็น่าทานด้วย ผมเพิ่มผงกะหรี่เข้าไปนะครับ กับไอ้เจ้า ผงมัสลาเห็นไหมสีสวยแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้นะ จะผัดจนมันฝรั่งเละกว่านี้ก็ได้ หรือว่าถ้าชอบแบบว่า หนึบหนึบกรุบกรุบเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็เนี่ยแหละขึ้นได้เลยนะฮะเอาเป็นว่าไก่สุกก็พอ เพราะที่เหลือก็สุกหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่า เราไปดูขั้นตอนการห่อเลย แล้วก็ทอดนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ เอาละครับ เราก็มาเริ่มห่อกันเลย ผมก็จะเอาแป้งนะฮะ ที่เป็นแป้งปอเปี๊ยะใหญ่ๆอย่างนี้ มาเอาถ้วยนะครับ หรือชามหรืออะไรก็ได้ ที่เป็นทรงวงกลมนะครับ แล้วก็ ตัดเข้าออกมาให้เป็นวงกลม เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งครับ ป้าบมาเป็นอย่างนี้ ตะแดนนะฮะง่ายๆ <coughs> พอเราจะห่อเนี่ย เราก็ เอาไข่ขาวเนี่ยครับ ทาตรงด้านที่เป็นเส้นตรงตรงเนี้ย นะฮะ หรือไม่ก็ทารอบขอบเลยก็ได้เนาะจะว่าไปละ จะได้ทีเดียวนะฮะ ทาขอบตรงฝั่งโค้งด้วยก็ได้ จะได้จบไปเลยทีเดียว เห็นไง เสร็จแล้วก็ม้วนครับ เข้ามาอย่างนี้ เอาตรงมุมสองด้านเข้ามานะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยม ผมอาจจะทำได้ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไว้ทำขายที่บ้านแล้วจะ ทำให้สวยกว่านี้นะจ๊ะ ก็จะได้เป็นกรวยอย่างนี้นะครับ ถือไว้เป็นกรวยอย่างนี้ก็ได้เนาะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ไส้ที่เราผัดไว้เมื่อกี้ครับ ใส่ลงไปเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ผมจะบีบไว้ก่อนกันตัวเองใส่เยอะ พอใส่ไประดับหนึ่งก็พยายามกดเขาให้ลงไปนิดนึง ไม่ต้องกดมาก เสร็จแล้วก็ อันนี้ทาอีกทีกลัวไม่เหนียวเนาะ เป็นไง ดูจะไม่ค่อย ดูจะแปลกๆนะ เห็นไหม ได้แล้ว เป็นสามเหลี่ยมแบบว่าทุลักทุเลนะครับ ก็จะเป็น ซาโมซ่าแบบทุลักทุเลตามสไตล์เชฟตินะครับ แล้วก็มันจะมี อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม่ถนัดพวก ถ้าไม่ถนัดครึ่งวงกลมแบบเมื่อกี้ก็ จะมีแบบนี้นะ ผมเอาออกได้ไหมเอ่ย เนาะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กลงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแบบมินิกว่าเดิมนะครับ ผมก็จะใส่ไส้ลงไปตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็พับ เขาเป็นสามเหลี่ยมก่อน อย่างนี้นะ สามเหลี่ยมเท่าที่ทำได้นะครับ ถ้าเยอะก็ออก เห็นไหม แล้วก็ ตลบลงมานะฮะ จะทุลักทุเลนิดนึง เห็นไหม แล้วก็ตลบอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ทุลักทุเลนิดนึง ไม่ได้ทำนานมากซาโมซ่า หลังจากที่นี่ไม่ได้ไปอินเดียนานนะครับ ก็เลยพับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทำใหม่เร็วๆเลยเนาะ ทำช้าๆแล้วหลุดเหลือเกินนะครับ มาป้าบ บีนิดนึงอ่ะ ตามลงไปอีก เห็นไหมเริ่มละ เริ่ม เป็นไง ได้ละ จบครับ ทา ไข่ขาวนิดหน่อยเนาะ เห็นไหม ก็จะได้เป็น ซาโมซ่ามินิสไตล์ผมเองนะครับ ชึ่ง เห็นไหมเอ่ย เนาะ ก็จะทุลักทุเลนิดนึง เดี๋ยวผมฝึก พับแป๊บหนึ่งเนาะ ฝึกห่อแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอามาอวดกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับ เรามาทอดกันเลยนะ ข้างในมันสุกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ ใช้ไฟแรงเลยเนาะ เอาแค่ให้แป้งสุกก็พอนะครับ เห็นไหม อย่าง หลังจากที่ผมพยายาม พันนะฮะ พยายามพับอย่างทุลักทุเลก็ได้ออกมา 6 ชิ้นนะครับ คือชิ้นที่ทดลองไปแล้ว แล้วก็ไอ้เจ้า3ชิ้นที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ ทีนี้เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งลืมนะจ๊ะ น้ำอาจาด น้ำอาจาดก็ไม่มีอะไรมากครับ ยิ่งถ้าสไตล์บ้านๆอย่างเราแล้วเนี่ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ น้ำตาลนะครับ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้มันหอมสีสวยเนี่ยก็อาจจะใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ แล้วก็เคี่ยวจนมัน เป็นสีเหลืองนิดๆนะครับ สีเหลืองๆนิดนึง เหลืองอ่อนๆนะครับ เป็นแบบเหมือนจะเหนียวๆนิดนึงนิดเดียวนะครับ เนาะ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เป็นว่า เดี๋ยวรอดู เจ้าซาโมซ่านี้สุกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา ไงไปพักกันไหมเนาะ เดี๋ยวผมจะสลับอีกทีแล้วกันนะฮะ เหมือนเล่นมายากลเลย มาแล้ว เห็นไหม ไฟเบาไปหน่อย นะครับ ผมก็เอาแค่ให้พอเหลืองก็พอเนาะ ง่ายๆมากเลยนะครับสำคัญตรงที่ ไส้นะถ้าไส้อร่อยเนี่ย เดี๋ยวยังไงมันก็อร่อยนะครับแล้วก็ ต้องอาศัย ความฝึกนิดนึงอาจจะพับได้ไม่ดีนะฮะเหมือนกับผมเนี่ยแหละก็ เห็นไหมไม่สวยเลยเนาะแต่พอพับไปเรื่อยๆก็เริ่มโอเคนะใช่ไหม หรือว่าผม เข้าข้างตัวเองหรือเปล่า <laughs> เนาะก็โอเคเนาะ นะลองดูนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรอดูน้ำอาจารย์แป๊บหนึ่งแล้วกันระหว่างนี้เราไปแต่งจานเลยเนาะ เอาละครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะฮะ ก็จัดจานแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วกันเนาะที่เหลือเนี่ยก็ มีเพียงเจ้าน้ำอาจาดเนาะ ทางถ้าเพื่อนบ้านเราก็อาจจะเรียกน้ำอาจาดอะไรอย่างนี้เนาะก็แล้ว ก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จแล้วก็หอมแดงกับพวกพริกก็โรยข้างบนนะฮะ ที่เหลือก็จะไว้แต่งจานสักหน่อย เนาะ นะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีแล้วกัน แล้วก็น้ำอาจารย์นะครับสีก็จะประมาณเนี้ย อุ้ยทางบ้านเห็นไหมเอ่ย เนาะ หรือว่าจะเอาแค่พอละลายก็ได้ละ นะครับ ราดลงไปเลยนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แตงกวาก็เหลือๆก็วาง นู่นนิดนี่หน่อยอย่างเงี้ย เนาะ ส่วนถ้าเกิดทางบ้านจะไป ห่อเป็นทรงปอเปี๊ยะหรือ ว่าเป็น <coughs> อะไรแปลกๆนะจัดไปเลยจะเอาเป็นห่อเป็นโดเรมอนเป็นปลาตะเพียนเป็นอะไรก็ถ้าสามารถก็จัดไปเลยนะฮะก็นะลองทำกันดูไม่ยากเลย สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ